ไหนเชฟค่ะเชฟหันมาหามามีหน่อย ไหนทำอะไรให้กินคะ โอ้ทำให้มามีกินเหรอคะไหนเชฟทำอะไรให้กินไหนเชฟทำอะไร ไหนทำอะไรให้กิน โอ้โหกดไฟโชว์กดไฟโชว์โอ้โห อร่อยจังเลย ไหนโชว์ให้มามีดูหน่อยทำอะไรให้มามีกินโอ้กดไฟด้วยเหรอคะโอ้กดไฟกดไฟ โอ้โห คลุกเลยนะแล้วตู้เย็นมีของอะไรอีกหรือเปล่าคะตู้เย็นนะเปิดตู้เย็นด้วยหน่อยค่ะ ตู้เย็นมีของเตาอบเตาอบไหนเตาอบอ๋อพี่เชอเปิดเตาอบสิคะเอาพี่เชอเปิดโอ้มีเบอร์เกอร์ด้วยโอ้ให้มามีกินเบอร์เกอร์ขอบคุณค่ะ พี่เชอเอาน้ำให้มามีหน่อยค่ะน้ำแข็งอะค่ะเอาน้ำแข็งออกมาหน่อยค่ะ
ลูกเอาแก้วไปลองเอาแก้วไปลอง
อ๋อชาสวยไหนชาเอาเบอร์เกอร์ให้มามีอีกเหรอคะไหนเอาเบอร์เกอร์หน่อยค่ะ
เปิดเป็นงั้น
โอ้น่ากินจังเลยเอาเข้าเตาอบขอบคุณค่ะ อ๋อเหรอใส่ไหนใส่ตรงไหนอาใส่ ไหนเอาเลยค่ะใส่ตรงไหนคะ ไหนแม่ครัวหันมาหน่อยค่ะเชฟหนูน้อยหมวกแดงเอาวอฟเฟิลเหรอคะโอ้กล้องมันมีพังหมดแล้วก็ไม่ต้องยัดเข้ามาโอ้ ไหนป้อนกันหน่อยค่ะป้อนวอฟเฟิลกันหน่อยค่ะชาป้อนวอฟเฟิลพี่เชอหน่อย <laughs> ชาป้อนวอฟเฟิลพี่เชอหน่อยค่ะ โอ้ป้อนพี่เชอกินน้องวอฟเฟิลน้องหน่อยค่ะพี่เชออ้ำวอฟเฟิลอ้ำไหนไหนพี่เชอป้อนน้ำน้องหน่อยสิคะโอ้อ้ำเหมือนมีอ้ำแล้วค่ะน้องเชอป้อนน้ำน้องหน่อยค่ะในน้ำแข็งมีน้ำแข็งยังเอาน้ำแข็งให้น้องด้วยค่ะโอ้กินโชว์เลยเหรอคะ โอ้กินโชว์โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้มีเสียงเปิดแก๊สด้วยเหรอเดี๋ยวเพิ่งพูดนะมันมีอัดวิดีโอไหนเปิดแก๊สทำยังไงพี่เชอผัดเลยค่ะ ไหนพี่เชอผัดทำยังไงคะ โอ้มีหม้อมีไฟด้วยเหรอคะ โอ้โอ้พัง
ซองใช่ไหม เอาครัวซองเบอร์เกอร์
เอออาโกสั่งได้เลยโกอาโก
เอาครัวซองเบอร์เกอร์ขนมปัง
เอาเข้าตู้เย็นเอาเข้าตู้อบเออเอาเข้าตู้อบ เชอทำก่อนเชอทำก่อนเชอไปทำก่อนค่ะไปคุกก่อนค่ะ อ๋อเออเอาค่ะ
เปิดฝา
เออกดก่อนกดก่อนไป เปิดไฟยังเปิดแก๊สยังอ่ะเชอยังไม่เปิดแก๊สเลยเออชาอบก่อนค่ะอบขนม
ไปกดไหม
ให้มันดังติ้งกันค่ะ
ก่อนเดี๋ยวเรามัน
เออให้มันดังติ้งกันค่ะเอาเลยค่ะผัดก่อนผัดก่อนใส่ไข่ด้วยใส่ไข่ด้วย
ใส่ไข่ยัง ไข่ใส่ปูให้หน่อย
อาโกใส่ corn ด้วย corn อยู่ไหนมี corn ปะเนี่ยไปเปิดตู้ใน corn นี่ corn อยู่ในตู้เย็น corn อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่า
มีค่ะ
corn อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าน่ะน้องไง corn อยู่กับน้องชาเออเอา corn ใส่ ค่ะ โอคอยสะอาดไหม เอออ่ะคุกชาเอาน้ำให้อาโกกินหน่อยค่ะ เอาน้ำให้อาโกกินหน่อย โอ้เอาน้ำให้อาโกกิน ไหน แก้วหายนู่นแก้วค่ะกดน้ำแข็งหน่อยค่ะ เอาอีกก้อนหนึ่งเลยค่ะ โอ้กดน้ำแข็งให้โกแล้วเหรอคะ โอ้ล้างมือ โอ้ล้างมือแล้ว โอเค
พี่โกขอผัดไทย
โอ้ผัดไทย
ขอผัดไทย
สั่งกลับบ้านนะ โกสั่งกลับบ้านต้องใส่กล่อง ใส่กล่องกล่องกลับบ้านกล่องกลับบ้านอยู่ไหน ใส่กล่องกลับบ้านลูก ไหนโกสั่งแบบไป to go to go กล่องอยู่ในตู้กล่องอยู่ในตู้ เออกล่องอยู่ในตู้ ใจเย็นใจเย็นจ้ากล่องเอากล่องให้โกเชอ เอาเชอกล่องอยู่ในตู้ลูก ตู้นี้นี่ตู้เย็นนี่อยู่ในตู้เย็นตู้ขวามือนี่เออกล่องอยู่ในตู้ค่ะ มีไหมมีกล่องไหมเอากล่องอยู่ข้างล่างค่ะ กล่องอยู่ข้างล่าง อ่ะเปิดดูค่ะไหนโอ้ไหนอ่ะมาเลยค่ะอ่ะใส่กล่องค่ะ
เปิดไฟด้วยเปิดเตาแก๊ส
ปิดประตูด้วยค่ะ ปิดประตูด้วย ปิดประตูด้วยใช้เสร็จแล้วน่ะ เออ อ่ะเอา to go ให้โกนะ เอาไปใส่บนนั้นดิเธอ ไปใส่ข้างบน ไปใส่ข้างบน เออไป เอออ่ะใส่กล่อง เออเอาไปเออเอาไปเก็บไปเลยไป อบก่อน อบก่อน ตั้งเวลา ตั้งเวลากดติ๊กติ๊กด้วย กดติ๊กติ๊ก กดตั้งเวลา เออ กดไว้ เออ กด รอนะ ได้ยัง อ่ะดังติ้ง ติ้ง ติ้งยัง ติ้งยังอ่ะติ้งแล้วก็เอาเลยค่ะ เอาเบอร์เกอร์มาใส่กล่องให้โกค่ะ เออ เบอร์เกอร์ใส่กล่องให้โกนะ อ่ะใส่กล่อง อ่ะถือไปให้โกเลยค่ะ โอ้เอาถือไปให้โก โอ้ย